ความผิดที่ไม่แก้ไข เมื่อมีความผิด สิ่งหนึ่งที่จำเป็นคือการแก้ไขให้ถูกต้อง มิเช่นนั้น มันก็จะเป็นความผิดที่สร้างความเสียหายให้ตนเอง คำแท็กซี่มีเตอร์เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผิดแล้วไม่ยอมแก้ไขให้ถูกต้อง ทำให้ขายหน้าคนไทยทั้งชาติ ในภาษาอังกฤษเมื่อวางคำนามสองคำด้วยกัน เขาต้องแปลคำหลังก่อน ดังนั้นเมื่อบอกว่าแท็กซี่มิเตอร์ เมื่อแปลเป็นไทย คือเครื่องวัดรถแท็กซี่ ฝรั่งเขาหัวเราะเยาะเราว่าเรียนไม่ถึง เราก็บอกว่าช่างฉันสิ เมื่อฉันเขียนเช่นนี้แล้ว คุณต้องเข้าใจให้ถูกต้องสิ ที่ถูกคือมิเตอร์แท็กซี่ ซึ่งแปลออกมาคือแท็กซี่ที่ใช้มิเตอร์วัด อีกคำหนึ่ง เขียนไว้ในโนโท่ที่สนามบิน เพื่อทักทายคนโดยสารต่างประเทศ ทำให้เขาพูดผิดตลอด คือคำสวัสดี เราเขียนว่า สวัสดี SAWASDI ทุกคนจึงทักทายเราว่า สวัสดี ฟังแล้วอยากจะยิ้มรับหรอก เพราะเป็นภาษาของมนุษย์ต่างดาว ความผิดใดๆ จะเป็นส่วนตัว ส่วนรวม เมื่อผิดไปแล้วควรมีความสุภาพที่จะแก้ไข ไม่ใช่แก้ตัว เพราะนั่นหมายถึงศักดิ์ศรีที่เราจะได้คืนมา จะได้คืนมา จะได้คืนมา พระอัครสังฆราช หลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์